มะพร้าว ของขวัญล้ำค่าที่ธรรมชาติได้มอบให้กับเรา ผ่านการคัดสรรอย่างพิถีพิถัน และการผลิตเป็นน้ำมันด้วยกระบวนการบีบเย็น ปราศจากสารเคมีจนกลายเป็นปาริสุทธ์ น้ำมันมะพร้าวที่อุดมไปด้วยสารอาหารที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย เพื่อสุขภาพที่ดีของคุณ เลือก ปาริสุทธ์น้ำมันมะพร้าวที่คุณเชื่อถือได้ โทร 085 000 5111
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับดิฉันแอนอรุโนไทยชัยสมรค่ะ
อ้อธรินีเที่ยงตระกูลนะคะ
และสำหรับวันนี้นะคะ เรามีแขกรับเชิญพิเศษที่มาร่วมรายการในวันนี้ด้วยนะคะ คือคุณชยาภาวานิชยจินดาหรือพี่ติ๋มค่ะ สวัสดีค่ะพี่ติ๋ม
สวัสดีค่ะ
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 ค่ะ วันนี้เนี่ยเราก็อยากจะให้พี่ติ๋มนะคะ ได้มาพูดคุยให้เราฟังนะคะ ถึงเรื่องราวของการที่พี่ติ๋มได้ใช้น้ำมันมะพร้าวนะคะ ในการดูแลสุขภาพตัวเอง ซึ่งตอนนี้หลายท่านอาจจะไม่อยากจะเชื่อนะคะ ว่าพี่ติ๋มอายุ 62 แล้วนะคะ ต้องหันกลับไปดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ขอบคุณค่ะ
<laughs> ใช่ไหมคะพี่อ้อนะคะ
ใช่เลยค่ะ
ว่าเอ๊ะสาวขนาดนี้สวยขนาดนี้ได้ยังไงนะคะเดี๋ยวต้องให้พี่ติ๋มเล่าให้ฟังค่ะ
คือพี่ติ๋มเริ่มต้นใช้มาตั้งแต่ปี 2549 นะคะ
ค่ะ
ก็ใช้กับคุณพ่อคุณแม่ค่ะ เพราะว่าท่านคุณพ่อก็เกือบ 90 ตอนนั้นนะคะ
โอ้
ค่ะ คุณแม่ก็ 87 88 แล้วนะคะ
อืม
ค่ะ
ค่ะ คราวนี้คนแก่นั้นนะคะ คุณอ้อ มันจะผิวจะเหี่ยวย่นแล้วก็จะมีอาการคันใช่ไหมคะ
ค่ะ อืมใช่ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เลยมาใช้ค่ะ
ได้ความรู้เยอะมาก
มาใช้ชโลมผิวคุณพ่อคุณแม่
อืม
นะคะแล้วก็จนผิวท่านเนี่ยทั้งสองท่านเนี่ยสวยงามมาก
ค่ะ
อืม
ทั้งหน้าทาหมดเลยนะคะ ทั้งหน้าทั้งตัว
โอ้พี่ติ๋วพี่
โอ้โห
ค่ะ
ติ๋มชโลมทั้งตัวเลยใช่ไหมคะ
ชโลมทั้งตัวเลยค่ะเพราะว่าเพื่อไม่ให้ท่านคัน
อ๋อ
แล้วก็โอกาสที่ว่าจะเป็นแผลกดทับอะไรอย่างนี้ก็จะไม่มีด้วย
แล้วของพี่ติ๋มเองล่ะคะพี่ติ๋มใช้ยังไงบ้างคะ
ของพี่ติ๋มเองก็พลอยใช้ไปกับคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะ ไปพร้อมๆกันค่ะ ก็
เป็นผิว62ที่เต่งตึง
ยังตึงอยู่
ดูแก้มเกิมอะไรเนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
ใส
ขอบคุณค่ะ
มากเลยอะค่ะแล้วพี่ติ๋มทานด้วยไหมคะ
ค่ะ
พี่ติ๋มนี่เพิ่งจะมาทราบว่าทานได้เนี่ยนะคะ เมื่อตอน
ค่ะ
ปีกว่ามานี่เองค่ะเพราะว่าเพิ่งไปฟังท่านดร.ณรงค์พูดอีกครั้งหนึ่ง
อืม
ค่ะ
ท่านบอกว่าทานได้
ค่ะ
พอบอกว่าทานได้ปั๊บก็กลับมาก็เริ่มรับประทานเลย ว่าปกติพอเราอายุตอนนั้นสัก50 57 58อย่างเงี้ย ตรงคอมันก็เริ่มเป็นริ้วเยอะแล้ว
ค่ะ
แล้วก็ตีนกามาตรงร่องตรงแก้มอะไรตรงนี้มาหมดนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ย้อยแล้ว <laughs> อะไรอย่างเงี้ย ก็ที่คนโบราณเขาเรียกเหนียงยานอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
โอ้โหแต่พี่ติ๋มไม่อยู่
ตอนนี้ใช่
ค่ะ
ในกลุ่มนั้น
ค่ะ
ค่ะคราวนี้เราความที่เราใช้อยู่ตลอดเวลา
แน่นอนค่ะ
แล้วเราคือข้อสำคัญคือเรามีวินัยในการใช้ เรา
อืม
ค่ะ
ต้องแบบว่า
สม่ำเสมอเลยใช่ไหมคะ
มีความสม่ำเสมอค่ะใช่ค่ะ
ค่ะ
เช้าขึ้นมาเราก็อาบน้ำแล้วเราก็ ชโลมหน้า ขาคอทาหมดทั้งตัวเลย
อืม
แล้วผลจากการรับประทานล่ะคะพี่ติ๋ม
ก็
ค่ะช่วยยังไงบ้างคะ
ก่อนเอาเป็นว่าเล่าก่อนและหลังดีไหมคะแล้วเป็นอะไรไปคะพี่ทานอาหารยังไงเป็นคอเลสเตอรอลสูงเหรอคะ
คือพี่ติ๋มเนี่ยเป็นคนมีบุญอย่างหนึ่งคือเห็นอะไรก็ต่อมน้ำลายทำงานทันที นะคะ มันก็จะอร่อยไปหมด
ค่ะ
นะคะพออร่อยแล้วเราก็ต้องทานถูกไหมคะ
อืมค่ะ ถูกค่ะ
ค่ะมันวางอยู่ข้างหน้าเนี่ยเราจะอร่อยแล้วก็เฉยเงี้ยมันไม่ได้นะคะค่ะมันก็เลยต้องทานแล้วก็ทานเข้าไปทีนี้ ก็มันก็สะสม
อืม
ค่ะพอสะสมมาก็ไป คือพอเราสูงอายุมาเราไปเข้าคอร์สไวทองนะคะไปเข้าคอร์สไวทองก็หมอก็เจาะเลือดทุก6เดือนเนี่ยนะคะเจาะมาทีนึงก็
อืม
พี่กินอาหารระวังหน่อยสิเอายาลดคอเลสเตอรอลไปทาน
อื
ก็ทานอยู่ประมาณเกือบ10ปี
ม ยาลดคอเลสเตอรอลเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ตั้งแต่อายุ48นะคะทานมาเรื่อย
อืม
จนกระทั่งอายุ58ถึงได้มาเจอน้ำมันมะพร้าวใช่ไหมคะก็ประมาณ10 ปีที่แล้ว
แล้วยาพี่ทานเป็นเคมีทานนานขนาดนั้นนี่มีผลข้างเคียงอะไรไหมคะ
ก็ มันก็คือเราก็จะเบื่อเบื่อเราก็จะเหนื่อยเหนื่อย เราก็จะง่วงนอนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม
ค่ะ
ค่ะก็จะมี
น่าจะเป็นผลมาจากยาลดคอเลสเตอรอลนะคะเพราะว่าจะทำให้ความแข็งแรงของกล้ามเนื้อลดลงนะคะแล้วก็
ค่ะ
อืม
อ่อนเพลียใช่ไหมคะพี่ติ๋ม
ค่ะเพลียค่ะเพลียเหนื่อยง่ายค่ะค่ะ
เพลีย ค่ะ
อืม
ทีนี้ก็พอตอนหลังมาเนี่ยก็
เรามาทานน้ำมันมะพร้าวใช่ไหมคะ
เมื่อ ค่ะพอทานน้ำมันมะพร้าวเมื่อ8เดือนที่แล้วเนี่ยก็ทานน้ำมันมะพร้าวแล้วก็ทานยาด้วยแต่เราก็ทดลองดูว่า คือต้องทานก่อนนอนทุกคืนใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะ
ทีนี้เราก็ลองไม่ทานบ้าง2วันทานเม็ดนึงหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ค่อยๆห่างไป
แต่ทานน้ำมันมะพร้าวทุกวัน
แต่ทานน้ำมันมะพร้าวนี่ทุกวันเลยเช้าเย็น
อืม
ค่ะเช้าเย็น
วันละเท่าไหร่นะคะพี่
วันหนึ่งก็ตกประมาณ3ช้อน
อืมเช้าเย็น
ถ้าเผื่อว่าแบบที่เทจากขวด
แบบนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะที่เทจากขวดอย่างนี้เลยค่ะใส่ช้อนแล้วก็ซดเลยเนี่ยเช้าก็2ตอนเย็นก็1
อือฮึ
ก็ผลออกมาก็คือน้ำมันมะพร้าวเพียวๆเลยเนี่ยคอเลสเตอรอลของพี่ติ๋มเนี่ยพุ่งขึ้นไปเป็น286คุณหมอก็ตกใจใหญ่เลยบอกว่าทานยาหรือเปล่าบอกทาน แต่คือจริงๆแล้วเราก็ไม่ได้โกหกอะไรเพราะเราทานยาตัวอื่นเราไม่ทานตัวนี้เฉยๆ
ค่ะ
แต่ว่า HDL พี่ติ๋มเนี่ยขึ้นมาเป็น70
อืม
ใช่ไหมคะ
อืม
HDL
ค่ะพอขึ้นมาเป็น70ปั๊บเนี่ยเราก็นั่งยิ้มนะหมอจะว่าอะไรก็ว่าไปใช่ไหมคะแล้วนี้พอดีพี่ติ๋มก็มาพิจารณาว่าทำไมมันขึ้นไปถึง286เพราะว่าช่วง1เดือน หลังที่จะไปพบแพทย์เนี่ยพี่ติ๋มมีงานประชุมมีงานสัมมนาแล้วก็เที่ยวทะเลเยอะมันก็ไปทานของทะเลซึ่งมันเป็นตัวที่แบบว่าคอเลสเตอรอลหัวเราะกักๆเลยอ่ะมันชอบมันก็ขึ้นใหญ่เลยใช่ไหมคะ
อ๋อ
แต่
ค่ะ
อันนี้ค่ะ
เวลาพี่ติ๋มไปตรวจเลือดเนี่ยคุณหมอวิเคราะห์ผลเลือดเนี่ยดูสัดส่วนของ HDL กับ LDL ไหมคะ
คุณหมอไม่เคยเอาสองตัวนี้มารวมกัน แต่คุณหมอก็พูดว่าเออแต่
อ๋อ
HDL ดีนะ LDL โอเคนะแต่ว่าท่านก็
แต่ว่า ไม่ได้คิดหาค่ามาตรฐานของ
อ่า ไม่ค่ะ
ความปลอดภัยหรือค่า คุณสมบัติที่มีสูงหรือน้อยของคอเลสเตอรอลนะคะ
ค่ะไม่ได้เอาตรงนั้นมาแต่ว่าคุณหมอเพียงแต่บอกว่า 286สูงจังเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พี่ติ๋ม พี่ติ๋มคิดให้ฟังหน่อยได้ไหมคะว่า ถ้าคิดตามมาตรฐานแล้วตามสัดส่วนที่ปลอดภัยแล้วเนี่ยของพี่ติ๋มเป็นยังไงคะ
พี่ติ๋มเคยทราบว่าให้เอาคอเลสเตอรอลรวมเนี่ยนะคะ
หารด้วย HDL นะคะ
หารด้วย HDL ใช่ค่ะพอพี่ติ๋มหารออกมาปั๊บเนี่ย
ค่าที่ดีเนี่ยไม่ควรเกิน 5
ไม่ควรเกิน 5ใช่ค่ะไม่ควรเกิน 5
ใช่ไหมคะ ของพี่ติ๋มคือ
4 นิดนิด
208 total cholesterol เนี่ย 286 แล้วก็
4.0 286
HDL เมื่อกี้พี่ติ๋มบอกว่า
70 ค่ะค่ะ
70 นะคะ ถ้า 70 หารด้วย 286 แล้วจะได้แค่ 4.08 ถือว่าดีกว่าระดับมาตรฐานอีกนะคะ
4.08ใช่ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
คือทราบว่าถ้า 5แล้วมีโอกาสเสี่ยงเป็นหัวใจใช่ไหม
เรานี้ เริ่มอยู่ในระดับเสี่ยงนิดหนึ่งนะคะแต่นี้อยู่ในค่ามาตรฐานดี
แต่ เสี่ยงค่ะ
ท่านผู้ชมคะในวันนี้นะคะ เราก็คงจะได้รับฟังกันแล้วนะคะว่า น้ำมันมะพร้าวนะคะ ขวดเท่านี้เองนะคะ ต้องเรียกว่า ไม่ใหญ่เลยค่ะนะคะ เราทานน้ำอัดลมนะคะ ยังขวดใหญ่กว่านี้เยอะนะคะ แต่ว่าเราไม่ค่อยได้รับอะไรนะคะ แต่อันนี้เราได้มากกว่าที่เราต้องจ่ายออกไปนะคะ ซึ่งแอนเชื่อมากๆเลยนะคะว่าหลายๆคนนะคะก็คงอยากจะมีสุขภาพที่สดใสนะคะ
เหมือนพี่ติ๋มแบบนี้เลย
ใช่สดชื่น
<laughs>
นะคะ
แข็งแรงแบบนี้นะคะในวัย
ขอบคุณค่ะ
62 นะคะ ว่าเราสามารถเป็นแบบนี้ได้นะคะ ด้วยการที่เรารับประทานน้ำมันมะพร้าวด้วยกันเพิ่มมากขึ้นนะคะ และสำหรับคำถามประจำสัปดาห์ในวันนี้นะคะ น้ำมันมะพร้าวสามารถช่วยเพิ่ม HDL หรือคอเลสเตอรอลตัวดีได้หรือไม่ค่ะ สำหรับท่านที่ทราบคำตอบแล้วนะคะ สามารถโทรเข้ามาได้ที่เบอร์ด้านล่างนี้เลยค่ะ และ 20 ท่านแรกนะคะที่ตอบถูก ท่านจะได้รับผลิตภัณฑ์น้ำมันมะพร้าวออร์แกนิกบีบเย็นตราปาริสุทธ์จัดส่งให้ถึงบ้านเลยค่ะ และสำหรับท่านใดนะคะที่ต้องการจะทราบข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับสุขภาพ ความงามหรือข้อมูลเกี่ยวกับน้ำมันมะพร้าวนะคะ ท่านสามารถที่จะติดตามได้ในเว็บไซต์ด้านล่างนี้ หรือโทรเข้ามาที่เบอร์โทรศัพท์ด้านล่างนี้เช่นกันค่ะ และทุกท่านนะคะสามารถดูเทปรายการของเราย้อนหลังได้นะคะที่ www.tourismthai.in.th ค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ เวลาของเราหมดลงแล้ว และต้องขอบคุณสำหรับพี่ติ๋มมากๆเลยนะคะ
ค่ะยินดีค่ะยินดีค่ะ
ค่ะ ที่วันนี้ได้มาแบ่งปันประสบการณ์พิเศษสุดนะคะ ให้พวกเราได้ฟังกันนะคะ แล้ววันนี้พี่อ้อนะคะ พี่ติ๋มแล้วก็แอนด้วยนะคะ ต้องขอลาทุกท่านไปก่อน แล้วพบกันได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มะพร้าว ของขวัญล้ำค่าที่ธรรมชาติได้มอบให้กับเรา ผ่านการคัดสรรอย่างพิถีพิถัน และการผลิตเป็นน้ำมันด้วยกระบวนการบีบเย็น ปราศจากสารเคมีจนกลายเป็นปาริสุทธ์ น้ำมันมะพร้าวที่อุดมไปด้วยสารอาหารที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย เพื่อสุขภาพที่ดีของคุณ เลือก ปาริสุทธ์น้ำมันมะพร้าวที่คุณเชื่อถือได้ โทร 085 000 5111